สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้มาพบกับครูยุยี่และครู JUBJANG นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูยุยี่กับครู JUBJANG จะพาทำกิจกรรมวันแม่แห่งชาติกันนะคะไปกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเด็กๆเตรียมถุงอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมให้หยิบขึ้นมาเลยนะคะ ในถุงอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างเราไปดูไปด้วยกันนะคะ 1 การ์ดที่ใช้สำหรับระบายสีค่ะเพื่อทำให้คุณแม่ 2 ดินสอ
3 กรรไกรนะคะ แล้วก็
มีกาวด้วยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเตรียมสีนะคะทุกคนจะต้องมีสีเพื่อทำการระบายสีการ์ดวันแม่ของเรานะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนำการ์ดขึ้นมา เขียนชื่อชั้นเลขที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะและเขียนบอกรักแม่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับแม่เด็กๆเขียนเป็นไหมเอ่ย แม่สะกดยังไงนะคะครูยุยี่
สระอะไรนะ แม่สระอะไรนะคะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมเอ่ย
รู้ไหมคะ เรามาสะกดไปพร้อมกันนะคะ
มอ
มอแอแม่แม่ไม้เอกแม่
ไม้เอก
ค่ะต่อไปเรามาเริ่มขั้นตอนวิธีการทำการ์ดวันแม่กันเลยนะคะอันดับแรกเด็กๆต้องเตรียมสีขึ้นมาก่อนค่ะให้นักเรียนระบายสีตามใจชอบลงไปในนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการระบายสีคร่าวๆนะคะอย่างเช่นวันนี้คุณครูอยากใส่ชุดให้คุณแม่เป็นชุดสีส้มนะคะให้เด็กๆระบายสีไปทางเดียวกัน นะคะให้ระบายสีไปทางเดียวกันนะคะเราจะไม่ระบายสีตัดกันนะคะเพราะว่าจะทำให้การระบายสีไม่เนียนนะคะต้องระบายสีไปทางเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วถ้าเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะคะปึ้งจะได้ภาพประมาณนี้ออกมานะคะ จากนั้นให้เด็กๆตัดตามรอยนะคะตัดตามรอยเลยตัดตามรอยเลยนะคะจะได้ประมาณนี้นะคะเห็นยังเอ่ย แล้วก็ตัดส่วนข้างล่างนะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีส่วนข้างล่าง2ส่วนตรงนี้นะคะตัดแยกออกจากกันนะคะใช้กรรไกรตัดแยกออกจากกันเลยกรรไกรที่ครูเตรียมให้นะคะตัดแยกออกจากกันไปเลยก็จะกลายเป็น2ส่วนแบบนี้ค่ะ ยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะเราจะนำสองส่วนนี้มาประกบกันเดี๋ยวคุณครูจะให้คุณครูยุยี่สอนวิธีการประกบการ์ดเข้าด้วยกันนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราตัดออกมาแล้วเราได้2ชิ้นแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆโอเคได้2ชิ้นแบบนี้เนาะจากนั้นเลยเราก็จะเห็นใช่ไหมคะเห็นว่าบริเวณที่ทากาวมันจะมีเส้นปะตรงนี้ให้เราพับ แบบนี้นะคะเข้านะคะเห็นไหม เนี่ยนะคะ พับทั้งสองด้านเลยจากนั้นเราก็มาพับครึ่งแบบนี้นะคะ พับครึ่งให้ได้แบบนี้เลยมันก็จะเป็น แบบนี้จะมีมิติแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะมาทากาวกัน ซึ่ง วิธีการทากาวและวิธีการติด ของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เรามาทากาวกันก่อนเลย เอากาวมานะคะเด็กๆนี่นะคะ พยายามอย่าให้เลอะนะคะ จากนั้นเลยเราทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคแล้วเราก็จะมาติด ให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะเนี่ยระหว่างสองข้างนี้เลย คุณจะติดแล้วนะ โอเคเรียบร้อยอาจจะยังไม่แห้งเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเด็กๆลองให้มันแห้งก่อนเนาะ พอแห้งได้ที่เสร็จแล้วมันก็จะมีมิติแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ
เด็กๆจะเห็นใช่ไหมคะว่าการ์ดของเราจะไม่ได้นอนลงจะสามารถตั้งได
ตั้งได้นะคะ
้ เด็กๆคนไหนถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ
ต้องถ่ายตอนที่มอบให้คุณแม่ด้วยนะคะเด็กๆเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอดูผลงานเด็กๆนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การ์ดวันแม่ที่คุณครูพาทำวันนี้ เด็กๆคนไหนทำเสร็จประกอบเสร็จ อย่าลืมนำการ์ดวันแม่ไปไหว้คุณแม่หรือผู้มีพระคุณ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูทั้งสองคนด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย